โอ้ย โอ้ย เบิ่งครับ ครับ โอ้ย
เห็ดนมกวัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเฮาตอนเช้าๆคือเก่านะคะ
ครับ
มื้อนี้ก็อยู่ที่ป่าชุมชนบ้านซับสว่างอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์คือเก่าค่ะ
ครับ
สิอยู่สู้ไปนี้อีกหลายมื้อคือกันเนาะ
ครับ เอามาเบิ่งเห็ดเฮาเลย มื้อนี้ก็เช้านี้ก็ สองดอกบ่คือดอกหนึ่ง
ก็เลยค่อยเห็นดอกนึง
ดอกหนึ่ง อืม
นี่ดอกงามขนาดเลยค่ะ
ครับ เอานึกว่าเห็ดอันนั้นบ่แม่นครับ
บ่แม่น
ไปอีกแล้วครับนี่ สองดอกงามๆ
แน่นขนาดเลยค่ะคุณ
อันนี้นี่ไปเลยนะนั่ง
ไป โอ้ยบ่
เออ
เออก็เห็นมีมีหมดเลยเนาะ
อืม น่ากระพ่นใบตอง
เห็ดผุดคือดอกใหญ่แท้
จัก
คือเห็ดไข่บานเห่าแท้เบิ่ง
แม่นอยู่
เห็ดนาแลเฮ้ย
เห็ดโอ้
โอ้ยดอกใหญ่กระโดด
แม่น เอาเห็ดไข่ นี่ครับพี่ ดอกหนึ่ง โอ้งามแท้ ว่าอะไรครับ นี่ เบิ่งบ่เห็นบ่
สองดอกนี่ดอก
ไม่เห็นพุ่นอ่ะโอ้ย
โอ้ ย
ติดกันติดกัน
โอ้มีติดก็เราได้เฮ้ย โอ้ย
อืม เราจะไปเห็นแล้วครับวันนี้เลย
วันนี้ไม่ได้เฮ็ดนาแลเลยนะคะเพราะคนมาก่อนแล้วเนาะ
อืม
อู้เป็นสามเลย แล้ววะ
อืม
สามดอก แซ่บแซ่บนะเฮ้ย
แม่น ย่ำดีครับ
น้ำขวดปวด
เฮ็ดเผิงยังไง
ก็เก็บมาอยู่นะคะ กระซิงห่างเลย
อืมได้เฮ็ดกอบกมาเนาะ
แมน
หามาอีกก่อนให้มันเห็น ค่อนข้างหายากอยู่มื้อนี้เนาะ
แมน
เอา น้ำรุนน้ำเชียมกันให้เก่าหั่นล่ะ
จ้ะ
ไป นี่ครับ นี่คือเห็ดกอบก
เห็ดกอบก
มันจะเกิดอยู่ใต้ต้นกระบก
ก็เลยฮ้องเห็ดกอบก
เห็ดกอบก ดอกมันกำลังพอดีครับ
สำนี้เนาะ
แกงสด
สดน้ำฮ้อนๆ
แมน ยังน้อยอยู่
จ้ะ
โอ้ยพอแล้วครับ
นาแลใหญ่นะคะ
ย่างมาเฮิงเติบ
โอ้ขาเพิ่นเฮ้ย
อืม
ดอกตูมเพิ่นแต่ละงาม
แต่ละงาม
อืม
บานก็งามอยู่
บานก็งามนะ
สวยขนาด เห็นนะครับ
สาม
สามเพิ่งบอก
อืม
อ๋องามแท้
เอาคือปีนแล้วดอกนี้โอ้หลุดแล้ว
มันนั่น จับหน่อยจับขี้ดินหน่อย โอ้ นี่ อีกดอกหนึงครับ นี่ครับ ละโงกนมกวางหรือว่าเห็ดนมกวาง แซ่บคือเก่าครับ
หวานนะคะ นี่แม่นเห็ดละงากเด้อนี่พี่น้อง โอ้ดอกใหญ่ขนาดเลย
หนึ่งดอกครับ
ทั้งใหญ่ทั้งตูม โอ้ นี่ดอกรุ่นนี้ทั้งหมดเลยเนาะ
อืมสวยเลย นี่พอแล้ว
อ้อมไกลเลย โอ้ขาใหญ่เลย โอ
นี่
้
สวยนะครับ นี่เป็นอีกดอกนะครับ หลายดอกอยู่สะ
สองดอก
เอาตัวนึงมัน โอ้แนวโจแล้วนะเห็นบ่
อ๋อเห็นอยู่ โอ้แต่ดอกมันบ่
แม่นี่ ดอกตูมก็มีแนวโจแล้ว
โอ้ ได้สองดอก โอ้คือจีเจาะ
อืม โอ้ดอกมันได้อยู่นี่
บ่
มีตูมงามอยู่
ต้องเอาหวานนี่เลยเนาะ
อืม
มีดอกนะ เห็ดนมกวางนะคะ ดอกงามขนาดเลย
อ้าดอกงามแท้
อีดอกนึงแห้งงาม
อ้าดเบิ่ง ใหญ่นึงครับ พุ่นครับเบิ่ง ตูมใหญ่นึง โอ้ย
ย่างกายไปแล้วจังขึ้นมาเห็น เอาดอกนี้นะ โอ้บังขา
โอ้ยยังเหลืออยู่สามแบบนี้ ยังมาเบิดแล้วได้แต่ดอกน้อยครับมันนี่ หาได้คอนคอนตาขึ้นมาจังหน่อย
ตาน้อยด้วยมันนี้
อ่ะ เอาย่างรุ่นนำกันคือเก่าน่ะ โอ้ยครับ
สาม
โอ้ย เหลืออยู่แถวนี้สะ
ก็เลยเห็นสอง
แถวย่างมาตอนแรกๆนะ
บ่มี
บ่มีครับมีก็บ่หลายครับห่างๆหั่นน่ะ หลายดอกบ่
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นข้างในอีก
โอ้พี่นี่
ของถูกผิด
นี่
เดี๋ยวได้เอาพี่กันดู
พี่อยู่เทิงก็มีบ่
นี่ดิ
โอ้
ที่เลยบัดดอกนี้นะอย่าฟ้าเด้อนี่ดอกนี้ก็มีนี่
โอ้ดอกตูม
นี่
หลายดอก
เก็บไปได้
อืม
โอ้ว่าไงขากันนะ โอ้ตุ่มไป โอ้ยนี่เป็นขาละ มันจะได้สามดอกพอดีนี่
อันนี้ก็อันแม่นกินนะนี่กินไปแล้ว แต่หากเบิ่ง ดอกนี้สูงอยู่
นี่นี่มันล้มแล้วนี่
ชิเลย
นี่นี่นี่ทางนี้
โอ้นะ
แม่นี่ดอกกูกะ มีเงาไม้เจ้าท่านได้เห็นมันบ่
ยัง
หันดิ
เออ
เอาพี่ก่อนเด้อ
อืม
โอ้ปากขานะคะเนี่ยโอ้ พี่ดอกนึง เห็นบ่นี่
อืม ปาด หลายดอกครับ
โอ้ยดอกนี้แห้ง
โอ้ ดอกนี้จักคนละกินมัน
นี่แต่ไม่ได้เห็นอันนี้นะคะ
อืม
อุ๊ย โอ้ปากขาเฮ้ย
งามขนาดครับ เป็นกระดอกนึงครับบานเข่งๆ
นี่คือลูกน้องข้างในใช่
ให้โกโก้
เปิด
ดอกหนึ่งครับที่ใหญ่โอ้เห็นแต่ไกลครับคุณ เห็นละโงก
จะไม่ทันเอานะคะ เอามาเอาอันนี้ก่อน
อืม
ให้เพิ่งทหาร
อืมว่านี่บ่เห็นเนาะ
เขายังเป็นไข่อยู่มั้ง
ยาวแท้ โอ้ดอกนี้ก็ได้
ชุดนี้สามสี่ดอกเลยนะคะมีแต่ดอกง่าย
ฟ้ามีดอกใหญ่ครับ เบิ่งครับโอ้ย
ๆดอกเล็กไงขนาดนี้
โอ้
เอาตรงนี้
โอ้พี่ยังไง นี่
เดี๋ยว
โอ้
พี่มาเบิ่งพี่ตอนนี้
ปาด
เอ้าโอ้ยขาเพิ่นมา
นี่โจแล้ว
อือ เออใหญ่ครับ
อลังการ
อืม
นี่อยู่นี่ งามอยู่ อยู่นี่ครับ สองดอกเบิ่ง โอ้ แสดงว่าเขากายเนาะงานเนาะ
บางอย่างนี่เอาอยู่นี่ไงนี่เด้
อืม นี่ครับ
บริเวณนี้คือได้หลายดอกเลยนะคะมีแต่รุ่นนี้ทั้งหมดเลยเนาะ
เจอเรื่อยๆอยู่
โอ้เบิ่งดอกนี่
โอ้สวยเลย โอ้
ขออนุญาตจิ้มขาเพิ่น โอ้โห
นี่ดอกนี่ นี่จ้ะ ดอกงามคัก นี่ เห็นไปอีก
ดอกแข็งดีขนาดเลยเนาะ
อืม ย่างไปย่างมากำลังแจ้งครับเนี่ย
หมอแบตกระทมละเมิด แบตสี
พอแล้วนี่ครับ สองดอก อืม งามเถอะ สิเลย
ดี
โอ้ นี่ อย่าถามนะครับว่าเฮ็ดบานไปใส่ <laughs> อยู่พี่ครับเฮ็ดบาน นะครับ สองดอก นี่ครับ พอแล้วเฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งบุรโนเป็นอันนี้ อืม วัด พอแล้ว
เห็นละงก โอ้
ปาด สวยไป
เห็ดนมกวางนะคะ เห็ดนาแลนะคะยี่หิมทางดอกหนึ่ง คนยางกายไปแล้วก็ยังเหลืออยู่ค่ะ
ปาดตัวใหญ่จ้ะ
ดอกใหญ่ค่ะ
โอ้ย
เห็ดนมกวางนะคะสังเกตหลังดอกผลจะเป็นเริ่มๆคือเห็ดละโงกบ้านเฮาเลยเวลาถึงน้ำก็จะลื่นๆนะคะ แล้วก็จะเป็นถุงเท้าเพิ่นจะมีหุ้มข้อถุงเท้าไว้เนาะ
อืม
มีหุ้มขาไว้
เบิกครับดอกนี้ก็ได้ โอ้โห โอ้โหใหญ่ขนาด
โอ้ย แต่แต่ปุยปุยแมันบ่
อืม
ใหญ่แฮง
ตูมกูนี่แห้งสิครับ
อื้อหือ
นี่
เห็ดเห็ดจ้า
นี่ดอกหนึ่งครับหากเห็น
ปาด เห็ดแลบ่นี่ โอ้ โอ้บ่มา นี่แม่นเห็ดอัน
งาม
ก่อก่อบ่เฮ้ยเห็ดองนก
นี่นี่นี่ โอ้นี่ สองดอกนี่ เห็ดเล่นะ
เนาะ
อืม เล่งามกว่าละ นี่ครับ
เห็ดนมกวางนี่ห้อยเพิ่นเอานะคะนี่ห้อยเพิ่นจิ้มเอา มีไข่พร้อม ห่วย นี่แม่นแล้วเฮ้ย
ขาหักไหม
ขาหักไหม
อ่ะตัดกันมองนั่นนะมันเป็น
โอ้
งามครับ
กินได้นะคะเห็ดนมกวาง
ครับถ้าบ่เคยกินก็บ่ต้องกินครับ
แม่นค่ะ ยันติดใจบ่
นั่นนะ
โอ้
อืมครับ พอแล้วครับ ใหญ่มาหลายโนนแล้ว
จนแจ้งเนาะจนได้พอเฮ็ดอี
อืม
สิเป็นอาชีพอยู่สาวผู้ไทย
ได้เพิ่น
เสาเก็บเห็ดแล้วเอาลูกชิ้นมาขายแทนบ้าน
ได้ผู้ขายแล้ว
บ่
อืม เห็ดดินครับแถวนี้ ดอกงามงาม
ดอกอวบๆเนาะ
เห็ดดินหรือเห็ดแป้งเนาะ อ่า ไม่นี่ครับ ย่างมาไกลเติบครับพ่อ
โอ้
โอ้ย
อันนี้ก็เห็ดเพิ่งโก
เป็นกอ
ทหารโก เป็นเงาครับยังไปเล่มอ่อนนะคะ
อืม
ไปเก็บเห็ดดินมาบางอย่าง เนาะ
ว้าวก็มาสร้างหลายแท้ แม่งบ่ โอ้ย งามแฮง จุ่มนี่ครับ
อืม
กระเป๋าลายและตีนนั่นน่ะ
เอา
<laughs>
อืม กลับมาหอดห้องแล้วนะคะ
ไม่ ครับ เบิ่งผลงานกันเลย นี่อันนี้ดอกตูมครับ อุ้ยเห็ดเผิ่งอันตับเต่าได้สองดอกครับ
ได้สองดอก
หรือว่าเห็ดเผิ่งซีนเนาะ
เห็ดเพิ่งซีนเห็ดเพิ่งการ์ตูน
เออ
อ่าเห็ดการ์ตูน
ครับนี่ อันนี้ดอกบานครับนี่ ดอกบานก็ได้หลายเติบครับเป็นเห็ดน้ำกวางแน่นี่ เนาะ ขมานเติบอยู่บ่คือไปสิได้หลายเท่านี้มันก็ได้
แม่น แม่นจ้ะ
แต่ก็ไปแต่เช้าจังไดครับ <laughs> แล้วอังคนมันก็ไปแต่เด็กอยู่ครับไปแต่หกทุ่มตีหนึ่งอังคนก็ไปเนาะเขาก็ไปตีสี่ครับตีสี่ตีห้าแล้วไป
แม่น สี่สี่ห้าสาวผู้ใดก็สำหรับลูกได้เนาะเมื่อยแต่ละมือกะ
ครับ แม่น ก็ได้หมานอยู่ครับ
ก็ยังถือว่าหมานเติบอยู่
ครับแต่หาก เริ่มสวยๆมันก็เริ่มห่างแล้วครับ
แม่น คือว่าแบบนี้เลยว่ะเอาเพราะว่าตอนตอนกลางคืนนี่ตอนตอนเช้าๆนี่ยังยังเห็นอยู่อะ
เพราะว่า อ่า
แดดขึ้นปุ๊บนี่เห็ดกระมุดนะคะ
พี่น้องมันเป็นจั่งซั้น แต่หากย่างไกลๆจักหน่อยก็ได้อยู่ดอกคันมาก็ได้แต่หากถ้าบ่บ่คุ้นป่านี่ก็จะบ่แนะนำให้มาดอกเนาะ
แม่น แม่นค่ะ ถ้ามีคุ้นป่าหรือมีรู้จักหม้องเห็ดออกซะนี่ก็น่าจะมีได้หลาย
เพราะว่ามันออกในในเลิกๆเนาะคือน้องๆริมทางสิบ่ค่อยมีกันดอกเนาะ
แม่น
อืมยังอยู่ในเลิกๆพู้นล่ะครับ นี่ก็หมานเติบอยู่ครับ เอ้าก็สิอยู่ฮอดมื้ออื่นพู้นล่ะ
มื้ออื่น
สิไปจอบเบิ่งอีกก่อน ถ้าบ่คือก็สิกลับไปหาเห็ดเพาะก่อน
แม่น ค่ะ ไปจอบเบิ่งเห็ดเพาะเฮอเอื้อยเพิ่นก่อน
เออ
เพิ่นทักมาบอกสาวผู้ไทยว่า ไปจอบเบิ่งเห็ดเพาะเฮอเอื้อยแหน่เพิ่นว่าอา
ครับ
เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งซะก่อนเนาะ
เออ เนาะ ถ้าขี่มอไซค์ผ่านก็ฮ้องใส่ก็บ่ได้จอดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องบ่ทั่วถึงจักหน่อย
จ้ะ บางเทื่อก็ฟ้าวไปหาเห็ดยังมีทัน
เออ
ก็คือยังมีทันได้พ้อคลิปเนาะบางเทื่อก็ได้
ครับทักทายบ่ทั่วถึงก็
แม่นค่ะ
ขอโทษขออภัย
จ้ะ
ครับผม มื้อหน้าจั่งพ้อกัน
ค่ะ
อืม
อืม เห็นอีกก็ทักอีฮ้องดัง ๆ นะคะ
ครับผม เดี๋ยวจอด จอดทุกคนนั่นแหละส่วนมากก็ได้
จ้ะ ค่ะ
ครับผม เอ้า ได้การอยู่ครับงามเติบ เอ้า คลิปหน้าจั่งพ้อกัน
จ้ะ
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน
ค่ะ
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ